เจอตัวจริงแล้วคุณผู้ชมครับ กรณีที่วันก่อนเนี่ยนำเสนอข่าวบอกว่ามีลุงคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหห้อยพระเต็มคอนะครับ คือลงมาถึงตรงนี้เลยนะเออเป็นร้อยร้อยองค์
ที่ลุงบอกว่าเป็น สิบ ล้านอ่ะ
ลุงบอกว่าเนี่ยหลายสิบล้านในคอผมเนี่ยเออนี่ล่าสุดเจอตัวจริงแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอคลิปนี้จำได้ไหมว่ามีลุงคนหนึ่งนะครับนี่โอ้โหห้อยพระห้อยพระเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าเก๊หรือจริงนะต้องไปพิสูจน์อีกทีหนึ่งนะแต่ลุงบอกว่าหลายสิบล้าน
<chuckles> ครับเออ
นี่ ห้อยมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ครับ
นี่ฮะ
อื้อฮือ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวไปตามหาครับลุงคนนี้อยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งที่ถนนเพชรเกษมตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมชื่อว่าลุงสาครโชติโกอายุ
โอ้โฮ
หกสิบสอง ปีนี่โชว์ให้นักข่าวดูนะครับเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณเอ๊ะภาพิมลเนี่ยไปหาที่หน้าโรงงานลุงก็ห้อยพระนะลุงบอกว่าลุงห้อยตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม เหรอ
นะครับนี่
อือหือ
เวลานอนนี่ถอดไหม?
ยกเว้นเวลาอาบน้ำกับเวลานอน
โอ้นี่เดี๋ยวนะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้ไม่ใช่แบบสร้อยเส้นสองเส้นแล้วก็เอามาพระมาติดเป็นพวงๆนี่คือเหมือนพระหนึ่งองค์สร้อยเส้นหนึ่งเพราะสร้อยเต็มคอเลยอะ
ครับ ใช่
แล้วต้องถอดต้องอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยเหรอ
อืม โอ้โฮ
นี่ทีนี้เนี่ยลุงเนี่ยโชว์ถอดเสื้อโชว์นักข่าวเราเนี่ยเห็นไหมนี่นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยน้ำหนักของพระเนี่ยประมาณแปดกิโลกรัม
อื
โอ้โห
เออเนี่ยห้อยมาได้เนี่ยแปดกิโลกรัมนะ
ม อืม
แล้วถามว่าห้อยตั้งแต่เมื่อไหร่บอกว่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สะสมมาเรื่อยนะครับจนมาถึงปัจจุบันแล้วถามว่าอ้าวทำไมไม่เก็บไว้ที่บ้านน่ะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเก็บพระเอาไว้ที่บ้านเนี่ยใส่กระป๋องสองกระป๋อง
อืม
ถูกคนร้ายเนี่ยขโมยครับนี่หลังๆนี่ก็เลยไม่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 เก็บไว้ละที่บ้านก็คือจะใส่อยู่ตลอดถอดแค่ตอนอาบน้ำกับตอนนอนถามว่าพระองค์ไหนที่ชอบมากที่สุดพระสมเด็จอ่านี่พระสมเด็จบอกว่ามีมูลค่ามากที่สุดกว่าสิบล้าน
เออ
อือหือ
นี่ถามว่าได้มายังไงบอกว่าเนี่ยเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนเคยไปช่วยรักษาป้าคนหนึ่งแล้วอาการดีขึ้นในสามวันจากนั้นเนี่ยป้าคนนั้นเนี่ยให้พระมา <laughs> แต่เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์อีกทีหนึ่งนะว่าที่ลุงห้อยอยู่เนี่ย
ครับ
ของของจริงหรือเปล่า
อืม
ใครจะไปพิสูจน์อ่ะ
ก็ต้องให้เซียนพระไปส่องดู
อืม
อ๋อ
ให้เซียนพระเข้าไปส่องดูเอาเดี๋ยวลองฟังคุณสาครหน่อยฮะ
โอ้โฮ
แต่พอดีเอาเก็บไว้ที่ที่ห้องอ่ะเพราะถ้าเลี่ยมเมื่อก่อนมันเลี่ยมทองเนาะเลี่ยมทองแล้วนี่พวกก็เอาไปหมดทั้งกระป๋องนมอ่ะ
ที่เห็นมันแน่นคอขนาดนี้เก็บมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตั้งแต่ปีสองสองอ่ะ
โอ้สองห้าสองสอง
ครับ
อ๋ออันนี้ประมาณกี่องค์ได้คะลุงเนี่ย
อืมแต่ที่เห็นเห็นนี่ก็ประมาณร้อยกว่าองค์อ่ะ
ตั้งแต่นั้นก็เอาแขวนติดตัวตลอดเลยเวลาออกจากบ้านใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมคือมันเราไม่รู้ว่า
เอาไว้ไม่ได้เลย
เราไม่รู้ว่าเราไว้ไว้ที่ห้องไม่รู้ว่ามันจะเกิดหายตอนไหนไงมันมันมันหายแล้วมันช้ำใจอ่ะ
นี่นะครับ
อืม
เออแหม่อยากจะให้เซียนพระนะ
อ
อืม
ไปส่องส่องดูหน่อย
า
ว่าพระที่ลุงห้อยอยู่เนี่ยมีอะไรดีๆบ้าง
ครับ
เป็นร้อยๆองค์เลยนะ
ครับ
เออแล้วมีเห็นบอกเก็บที่บ้านส่วนหนึ่งก็มีนะ
เออ
แต่อย่าเลยพี่
เออนี่นะครับ
ถ้าเซียนพระบอกว่า
นะ
องค์ไหนเป็นของจริงองค์ไหนมูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวลุงอันตราย
ครับ เหรอ
หรือถ้าเออบอกว่าไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวลุงจะเสียน้ำใจ
<chuckles>
จะได้ไปเช่าต่อ
อา
โอ
ก็ให้ก็
้
<laughs>
ให้ลุงเนี่ยอยู่มีความสุขแบบนี้ของลุงไป
เออ
ครับ
นะครับ ลุงเขาไม่ได้ไปทำร้ายใครอะไรยังไงนะมีความสุข
เอ อถามว่าเมื่อยคอหรือเปล่าบอกชินแล้ว
อา
แปดกิโลกรัม
คอแข็งแรงแล้วเหรอ
ครับ
เออวันก่อนเนี่ยพี่แป๊ะ
ครับครับผม
มีเซียนพระประกาศบอกว่าเนี่ยอยากได้หลวงพ่อแช่มวัดฉลองที่ภูเก็ต
อา ครับ
ล้านห้า
อยากได้เหรอ?
เออเออเขาบอกถ้าสภาพสวยเนี่ยล้านห้า
ครับ
ไอเราก็นึกขึ้นได้เฮ้ยมีอยู่องค์หนึ่ง
หลวงพ่อแช่มนี่เหรอ?
เออปีสองสี่เจ็ดหกเนี่ยถ้า
อืม
อา
จำไม่ผิดนะ
โอ้โฮ เจ็ดหก นี่ หกเก้าสิบ
เออ
ปีแล้ว
เก็บมาสิบปีแล้ว
เอาพี่
เออ
พี่เอามาจากไหนเนี่ย
ฮะ
พี่เอามาจากไหน
มีมีญาติผู้ใหญ่
อ่า
ให้มา
เหรอเหรอ หลวงพ่อแช่มเนี่ยนะ
เออเออ
อา ๆ
เรารีบไปเลยไหม
เออๆ
ผมก็ผมก็ถ่ายรูปแล้วส่งไปให้เซียนพระดู
ครับ
เซียนพระบอกว่าของคุณอะของเก๋
โอ้โฮ
โถ
โอ้ย
โอ้
อุตส่าห์ฟัง
เออเก็บ
อุตส่าห์เก็บมาเป็นสิบปี
ใช่ ๆ ๆ ๆ
ไอเราก็
เขาดู
เออ
นึกว่าของจริง
เขาดูแค่รูปเขาก็รู้เลยเหรอ
<laughs> รู้เลย
ไม่แน่หรอกคุณบรรจง เอ่อ ต้องเอาไปให้เขาดูอีกที
เหรอ
เอาหยิบไปให้เขาดูอีกที เอออาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้
อืม ครับ